สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC EP นี้ผมก็มานำเสนอเลขเด่นบนล่างนะครับ 3 ตัวนะครับผม มาบนอย่างน้อย มาล่างอย่างน้อย 1 ตัวแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นของเก่าของงวดก่อนนะครับ แต่ผมไม่ได้ลงให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูได้ชมกันนะครับ แต่ผมส่งให้เพื่อนในไลน์นะครับ ในไลน์ก็ส่งวันที่ 30 นะครับ 30 กรกฎาคมนะครับผม หวยออกวันที่ 1 สิงหานะครับ ก็เข้า 3 ตัวเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้ให้ 146 นะครับ 2 ตัวล่างออก 46 2 ตัวบนออก 41 นะครับผม ก็เพื่อนๆ เขาก็ถูกกันเกือบจะทุกคนนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เลยมาลงให้เพื่อนๆ นะครับ เผื่อจะเข้าอีกสักตัวนะครับ คงไม่เข้าถึง 3 ตัวนะครับผม ขอ 3 ตัวเข้า 1 ตัวก็ดีใจแล้วนะครับผม ทีนี้เราไปดูของงวดประจำวันที่ 16 เดือน 8 2567 กันนะครับ ว่าผมให้เลขเด่นอะไรนะครับผม นี่เลยนะครับผม ประจำงวดวันที่ 16 เดือน 8 2567 ให้เด่นไว้อยู่ที่ 027 นะครับ 027 เพื่อนๆ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะครับผม ถ้าเข้า 3 ตัวอีกก็น่าจะดีนะครับผม ถ้าเป็นไปได้นะครับ มา 1 ตัวผมก็ดีใจแล้วครับ ที่เพื่อนๆ จะได้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ถูกอกถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำสูตรหวยด้วยนะครับผม ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆ นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเอาไว้ด้วยนะครับผม เผื่อผมมีสูตรใหม่ๆ มาลงให้ จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม สำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม